เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะ
อะไรโอ้
โอ้เสียงอะไรแปลกๆโอ้
โอ้
ว้าย
จะเต้นเหรอคะ
โหเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะงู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 
ซ่อนเขาบอกให้ซ่อน
อะไร
พี่สั่งหัวงูไงล่ะ
ถ้าเกิดว่าพวกมันอยู่ในนี้แล้วก็พวกเรา
อ๋อ
เราต้องอาศัยก้อนหินตรงนั้นหลบไปทีละขั้นทีละขั้นตามฉันมา หลบใต้ก้อนหินนี้
ไม่ฉันด้วย
อุ้ย
ได้เหรอ
เอ๊ะ
พี่กิตเราด้วย
ใต้ก้อนหินนี้เหมือนจะมี
เฮ้ย jubjang ถอยก่อน
ตัวประหลาดอยู่ด้านใน
jubjang ถอยก่อน
ค่อยๆนะทุกคน
โอ้โห
โอ้ย
ใกล้มากแม่
กว่าเราจะออกไปจากที่นี่ได้ตรงสะพานนี่ก็คับแคบมากด้วยพวกนายอย่าดันฉันนะ ว้าย อุ้ย น่ากลัวชะมุดเลย ไปแล้วเกินปุยมุ้ยเนี่ย
เกินปุยมุ้ย
ว้าย
ต้องถามมันนะว่าเกินปุยมุ้ยตาย2 รอบแล้ว
เฮ้ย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 
ตามมาตามมาตามมา
โอ้โห
ขอย่อไว้ด้วยนะ ปีศาจงูตัวนี้ตาดีซะเหลือเกิน และดูเหมือนว่าข้างๆตรงนั้นเห็นป่ะ มันยังมีเป็นพุ่มไม้อยู่เราน่าจะหลบตรงนั้นได้โอ้โหฟัน
โอ้โห
โอ้โหมาแพ้แว่เลยอ่ะ
ใกล้มาก
กลิ่นของ EVA Gamer อุ้ยกลิ่นเฉพาะตัวเลยนะพี่เก๋
เฮ้ยมันจับผมมันจับผมมันจับผม
เดี๋ยวจุ๊บแจงแข็งหิน
มันจับผม
แจงแข็งไม่หิน
จับไปไหนพี่กิต
ดูมันผมแข็งเป็นหิน
กูแข็งไม่หินแล้วตะกี้
โอ้ย
มัน
ฉันก็ไม่โดนเหมือนกัน
มาสองรอบ
เราต้องทำการย่อด้วยไม่งั้นพวก
พี่กิ
โอ้โหมาแล้ว
เรา
ตมันมาพี่กิต
มาแล้ว
ต้องย่อด้วยนะทุกคนเลย
โอ้โหฟันเหลือง
ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับแขกผู้มีเกียรติ เอ๊ ตรงนั้นมีแม่หนูจุ๊บแจงอยู่ด้วยนี่นะ
ไม่เห็นหรอกตาเซอร์
แหม อย่าหลบเลยนะฉันมีเงินทองให้พวกเธอตั้งมากมาย
รอทุกคนอยู่ตรงพุ่มหญ้านะ
ไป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 
ไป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 
ทุกคนเร็ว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  แต่ผมไม่รู้นะว่าตรงนั้นมันผ่านยังไงอ่ะ
ก้มก่อนก้มก่อนก้มก่อน
อือหือ โอ้โหประชิดตัว
คน ด้านหน้าตรงนั้นเนี่ยมันมีทางอยู่ฉันเห็นเหมือนเป็นสะพานที่มันเต็มไปด้วยโครงกระดูกฉันว่าเราน่าจะข้ามผ่านสะพานตรงนั้นไปให้ได้พวก
ต้องรีบวิ่งแล้ววะ
โอเค
เราทุกคนต้องวิ่งไปพร้อมกันและถ้าเกิดว่ามีใครบางคนตายด้านหลังเราต้องปล่อยทิ้งไว้เรา
โอเค
ไปเร็วไปเร็ว
จะไปที่จุด save ไป
ไปแล้ว
Let's go
วิ่งยาว
วิ่ง
วู้ฮู้ ไปให้เร็วที่สุด
รอดไหมอะ
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ทำข้างหน้ามีอะไรเปิดไฟอยู่เฮ้ย
ช้าไปแล้ว มีเป็นถ้ำ
พี่ไม้รอดไหมรอดไหม จุ๊บแจ้ข้างหลัง โอ
รอดรอด้ทุกคน
ย พวกมันข้ามสะพานไม่ได้แล้วค่ะ ฉันเฝ้าสะพานนี้มาตลอดไม่เคยมีใครเฝ้ามันได้เลย ให้ตายเถอะ มันหลุดลอดสายตาฉันไปได้ยังไงว้าว
อุ้ย
โอ้โหที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย
ตราบใดที่เจ้านั่นเนี่ย
เอ้า
มันมองไม่เห็นเราเราก็สามารถหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งได้
เดี๋ยว
เอ้า
มีคนกลับ
มาเหรอ
เอาพี่โม
มาแล้ว
<laughs> เป็นอะไร
พวกนายดูมีความสุขเนาะพวกเราเนี่ยโอ้ทำการเอาชีวิตรอด
อะไรอะ
survival แทบแย่แน่
ขอบคุณที่ช่วยเราออกมาเราติดอยู่ใต้สะพานมันเอานางเอาเราไปซ่อนไว้ใต้สะพานเมื่อกี้
โอเคถ้าอย่างนั้นเราไปกันต่อเลย ด้านหน้าของพวกเรานั้นเหมือนกับเป็นหุบเขาโครงกระดูกยังไงอย่างนั้นเลยนะ
โอ้
เหมือนเห็
ไออุโมงค์อย่างเงี้ยทำไมผมคุ้นๆวะ
ดเน่า
มันก็มีทุกอุโมงค์แหละ mimic อะ
ไอเออแต่อย่างเงี้ยมันจะชอบมีแบบตุ้งแช่
Objective
มาเฮ้ย
เอาวิ่งวิ่งแล้วเหรอ
วิ่งอ่ะวิ่งโอ้โห
โอ้โห
Oh my god
เดี๋ยวนะ โอ้หันหลังด้วยหันหลังเลยโอ้โห
โอ้โห มันอยู่ในรูของฉันนั่นเอง <laughs> เฮ้ย
ละมา
โอ้โห
ให้ตายเถอะ
โอ้โหวิ่งอีกแล
โอ้หันหลังแล้วไม่
อุ้ย
้ว
ได้เลย
มันจะพังรูตัวเองซะอย่างนั้นเลยเฮ้ยให้ตายนี่พวกเรารอดมาจากตรงนั้นแล้วจะไม่
วิ่งอีกแล้ว
โอ้โหโอ้โห
รอดตรงนี้ก็ไม่ได้ มันจะกินพี่ไม้แล้้ว
โอ
โอ้ย โอ้รอดไม่รอดรอด้โอ
โอ โอ้
โอ้
เค
ย
โอ
ของจริงเลย
ขนลุก
้
นี่ฉันขอกดไลค์ให้แบบ Mimic part 2เนี่ยคนละ100ไลค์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 
กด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 
พอแล้ว
คือพี่ทำอะไรจะขนาดนี้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะข้างหน้าเหมือนมีคนยืนอยู่
มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นเอ๊ะ
ใช่ไหม
มันใช่เหรอ
คนหรือหุ่น
เออ เฮ้ย
รูปปั้นหรือเปล่า
ลองเข้าไปดูใกล้ๆดูหน่อยดีกว่าที่นี่เนี่ยเหมือนเป็นเมืองของผีดิบยังไงอย่างนั้นเลยนะ
เฮ้ย รูปปั้นยักษ์รูปปั้นยักษ์
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
อุ้ย
เสียงกรี๊ด
นก
ใครกรี๊ด
พี่แป้งตกใจอะไรกรี๊ดเสียง
อ๋อ
มันนกมันคือนก
ดังขนาดนั้นน่ะ
มันมีนกอะไรไม่รู้
ไม่ มันเป็นนกที่ตัวใหญ่มากจุ๊บแจงใหญ่เท่าตัวคน 2เท่าเลย
บินผ่านไป
ฮะ
มันบินไปทางบ้านหลังนั้นอะไปดูกันเถอะ
นกอีมู
โอ้นกอีมูบินไม่ได้
น้องอีก๋อยหรือเปล่า
นกอีมูบินไม่ได้
น้องอีก๋อย
ฮัลโหล
ฮัลโหลนก
สวัสดีครับ
นี่มีใครอยู่ไหม พวกเราหลงทางผ่านมาที่นี่อยากจะกลับไปโลกของเราอะ
เฮ้ยเราเจอ
มีใครอยู่ที่นี่บ้างไหม
น่าจะเป็นเลียวกังนะตรงเนี้ย
ตรงนี้เปิดประตูได้ด้วย อุ้ย
ไปเลย
อีกแล้วเหรอ
ว้าว
ว้าว
เข้าไปเลยเชิญทุกคน
นี่มันบ้านบ้าอะไรกันเนี่ยมีภาพวาดแปลกๆด้วยแฮะ
เฮ้ยมีรูป
เป็นภาพวาดของผู้หญิงสาวเสื้อลายที่กำลังเช็ดถูรองเท้าให้อยู่น่าจะเป็นพวกคนใช้อะไรประมาณนี้ปะ
ข้างหลังรูปนะมีซามูไรด้วยนะ
ใช่ ตรงนี้ก็เป็นภาพของ
มีการน้ำชาด้วยนะ
ซามูไร
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยข้างหลัง
อะไรอะ
หลังนายตะกี้อะ
อะไรอ่ะ
ว้าว
เข้าได้ไหม
ไม่ได้
หลังหลังนี้ก็ไม่ได้ครับ
ไม่มีบ้านหลังไหนเข้าได้เลยอะ
หลังนี้ก็ไม่ได้
ฮัลโหล
เฮ้ยทุกคน
ฮะ
ฮะ
ข้างหน้ามีคนยืนอยู่อะ
เอ่อ
อีก
ใช่คนหรือ
ใช่ไหม
แล้วเหรอ
แน่ใจเหรอว่าเป็นคนน่ะ
เปล่า
อ๋อศาลเจ้าเปล่า
อุ้ย
พระ
คนบ้าอะไรตัวฟ้าขนาดนั้น
เฮ้ยคนนั้นน่ะ เดี๋ยวนะตาเดียวด้วย
อุ้ย
นี่มันสเมิร์ฟหรือเปล่า
นะ
อ่าเอ๊ะ เดี๋ยวนะ
โอ๊ยนี่มันมนุษย์ตาเดียวนี่ เดี๋ยวฉันจะลองคุยกับมันดูแล้วกัน เออ
โอ้นี่แขกอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เคยเห็นเผ่าพันธุ์พวกนายมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย ดูเหมือนว่านายกำลังต้องการหาเรือใช่ไหมะ แต่ว่าจะกลับกันแล้วเหรอ
เราไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะเราเจอปีศาจตั้งหลายตัวเนี่ยเนาะทุกคน
ใช
อืม่
ใช่
โถ อ้าว เอาเป็นว่าฉันไม่เห็นเรือที่พวกนายหาแล้วกันนะ แต่บางทีถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ นายก็ลองไปหาไอ้ตาแกที่ชื่อว่าคิเนโอะดูสิ
คิเดโอะเหรอ
ใช่แล้ว ไอ้ตาแกนั่นน่ะมันรู้ทุกอย่างเลย ถึงแม้ว่าเขาจะขี้หงุดหงิดมากไปหน่อยก็ตาม และถ้าเกิดว่านายอยากจะไปคุยกับเขาแล้วก็ ฉันจะบอกพิกัดให้ว่าเขาเนี่ยชอบอยู่ในแถวแถวแม่น้ำอ่ะนะ ลองไปคุยดูสิ
แต่
ไปคุยกับคิเนโอะ
แม่น้ำเหรอ
ไปคุย
คิเนโอะคือใครอะไม่รู้จักรู้จักแต่ซูเนโอะ
แวว
โอ้ยเดินมาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะมีหนองน้ำเลยเนาะทุกคน
อุ้ยข้างหน้าอะไรข้างหน้าเป็นไรอ่ะ
เอาไงดีอะ
เฮ้ยทุกคน
ไม่ได้นะ
ฮะ
ทางนี้มีอุโมงค์
มันมีอุโมงค์กับ
เฮ้ย
อุโมงค์
วัดทางวัดอะไรจะเข้าทางไหนอ่ะ
แต่ฉันว่าเข้าทางวัดดีกว่านะเอ้ยอุ๊ยนั่นไง
อุโมงค์ส่วนใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นกตัวใหญ่อะ
เห็นปีกนก
ที่พวกมันร้องว่าแอะเอ๊ะเดี๋ยว
นกอีก๋อย
ถ้ามองจากตรงนี้ นกมันเหมือนมีหน้าคนเลย
เหรอ
เฮ้ย
เนี่ยพวกนายดูดิเห็นป่ะนกข้างหน้าขาวๆอะ
เหมือนหัวกะโหลกปะ
เนี่ย
เราย่อได้ไหม
ย่อดีกว่านะดึบๆดึบๆโอเค
เออ ไปแล้วหลบกันไปบ้านละไปก่อนแล้ว
ให้ตายเถอะ นกตัวนั้นมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวทุกคนมันมีผีอยู่ข้างนอกด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เขายืนคุยกันนะ
นี่ ยังไม่มีใครให้ส่วนบุญแกมาอีกอย่างนั้นเหรอ
ยังเลย ฉันโทรเลขไปหาที่หมู่บ้านแล้วก็ไม่มีใครส่งสังฆทานมาสักทีเดียว
อืม
สงสัยเขาลืมกรวดน้ำเหรอมั้ง โอ้โหมีผีกำลังแชร์ส่วนบุญกันอยู่สุดยอดเลยอะโอ้ นี่บนเมืองแห่งวิญญาณจริงๆ
อุ้ย
โอ้เขามองตามเรานะเนี่ย
พวกผีสางต่างๆ
เขามองตามเราแป้ง
รู้สึกว่า
เรามองเขาด้วย
ตรงนี้ตลอดเลย เออใช่เขามองตาม
เขามองตาม
แล้วก่อนนะแป้งนั่
ฉันว่านะเรารีบหาหนองน้ำเอ้ยนี่ไงเจอหนองน้ำแล้ว
นเปล่านั่นเปล่า
อุ้ยมันเริ่มเลย
นี่ไง
เคนิโอเปล่า
เฮ้ยนั่น นั่นใครอ่ะ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมต
ซูเนโอะ
ลิ่ง ไม่ใช่ฉันว่าเขาน่าจะชื่อว่า
คิราอิ
เคเนโอะนะ ฮึบ
นี่ไงโอแมนมีหนวดด้วย
เฮ้ยใช่จริงๆด้วย เออ สุดเลย ฉันได้กลิ่นมนุษย์ โอ้ไม่ได้กลิ่นแบบนี้ที่หอมสดชื่นมานานแล้วก็ใช่สิ เมื่อวานฉันเพิ่งขัดเต่ามาเองอะ เฮ้ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า พวกนายจะผ่านเจ้านูเระนั่นมาได้ เป็นไปไม่ได้จริงๆ งูนั่นเฝ้าสะพานมาเป็นพันปีไม่เคยมีใครผ่านมาได้ แล้วนายอยากจะได้อะไรล่ะ อยากจะให้ฉันตอบคำถามนายสินะ ใช่ พวกเรามีคำถามตั้งมากมาย เราอยากจะออกจากที่นี่ แต่ว่าคำถามทุกอย่างต้องมีข้อแลกเปลี่ยน นายต้องไปเอาของบางอย่างมาให้พวกเราซะก่อน ของอะไรอ่ะ ฉันต้องการลูกแก้ววิญญาณไซชิน ซึ่งมันอยู่กับแม่มดตาบอดที่ไหนสักแห่ง ฉันจะบอกในสิ่งที่นายอยากรู้ ถ้านายนำมันมาให้ฉัน ลูกแก้วอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วจริงๆแล้วฉันสามารถไปขโมยมันได้เลยล่ะ
อืม
แต่เชื่อไหม เจ้านั่นเนี่ยโคตรเก่งเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
มันดุเดือดดุดันขนาดนั้น
<chuckles>
พวกมันจับตามองพวกเราตลอดเวลา ไปเถอะ ไปเอามันมาให้ฉัน ลูกแก้ววิญญาณที่แม่มดตาบอด
ที่ไหนล่ะนี่
เฮ้ย แต่ฉันว่ามันน่าจะหาง่ายอยู่นะ แม่มดก็ตาบอด เราเข้าไปเก็บพวกเขาน่าจะไม่เห็นเราล่ะ
อืม
ทางไหนดีกว่า
ไม่รู้สิ
ทางนี้ปะ
ฉันคิดว่ามันอาจจะอยู่แถวแถวหมู่บ้านนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมว่า
ตรงหมู่บ้านมันมีทางให้เราไปเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
นั่นใช่
นายเห็นอย่าง
เราหลบใต้ถุน
หรือเปล่า
ที่ฉันเห็นหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอะตัวอะไรอะ
โอ้โหไททันไททัน
ไม่รู้
โอ้ย
มันเป็นยักษ์ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยหัวล้านด้วย ฉันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย มันคือเจ้านกที่แปลงร่างมาแน่ๆเลย
เอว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 
ฉันเคยได้ยินเหมือนกันนะ
โอ้โอ้โอ้
ว่าโอ้โหลิ้น
โอ้
พี่โม่
โหแสดงว่า
โอ้ยผีอะไรอ่ะ
ยาวมากๆอย่างกับงวงช้าง
เท่ากับว่าหลบใต้ถุนบ้านเราปลอดภัยนะเนี่ย
นี่คือแม่มดตาบอดแน่นอนอะ เอาล่ะใต้ถุนบ้านตรงนี้มีประตูอยู่
เฮ้ย เขาได้
เอาเหรอ
เฮ้ย เข้ามาได้
มันเข้าเข้าเข้า ว่าเข้าไปในบ้านปลอดภัย
อ่า
ในหมู่บ้านนี้มีการจุดธูปสีแดงไว้ด้วยนะ
อุ้ย
แสดงว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยน่าจะอยากป้องกันผี
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย
รูปปั้นเหรอ ปะการัง ทำไมมีรูปปั้นแปลกๆในนี้
อะไร
อะไรแป้งอะไรอ่ะ
รูปภาพนี้แหละ เอ๊ะ เหมือนรูปปั้นนี้มันอยากให้เราจดจำรูปภาพนี้ไว้อะ
อ่า ภาพผู้หญิงโอ้แสบตาเอาเทียนลง
คนไก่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 
นี่คือภาพของผู้หญิงที่กำลังให้อาหารไก่อยู่ เขาอุ้มไก่แล้วก็มีกาน้ำชา เฮ้ย ทุกคนเราต้องจำไหมเนี่ย
แน่ใจนะว่านั่นกาน้ำชาไม่ใช่หม้อต้มชาบู
หม้อต้มไก่
เหมือนนะ
อืมต้ม
มาต้มไก่
ของแป้ง
ไก่หรือเปล่าต้มซุปเปอร์อ่ะ
เราดูดิ ดูรูปปั้นหัวขาดนี่ดิเหมือนนางฟ้าแบบหัวขาดอ่ะ
ฉันว่าเขาอาจจะกำลังขอความช่วยเหลือจากเราเนี่ยแหละ
เออถูกจับ
โอเค
แล้วทำไมอันนี้ไม่เห็นชี้อะไรเลยอ่ะ
หรือเปล่า
นั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่ารูปภาพนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่างั้นเอางี้เราจะจดจำรูปภาพที่ไอ้รูปปั้นนี้บอกไว้นะ
เขาเจ็บปวดอยู่
โอ
อัน
รูปแรกคือรูปไก่
เคหิว
หนึ่งไก่
งั้นผมประจำไก่ไว้
รูปแรกคือหิวไก่
ผู้หญิงอุ้ม
หิวไก่นะ
เหนียวไก่
ไก่
อ่า
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ค่อยๆเดินออกมา
โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
ลิ้นฉันจะสามารถตรวจสอบวิญญาณได้ เฮ้ยเหมือนในคลิปนั้นเลยที่เอาลิ้น <chuckles> หาวิญญาณ
ลิ้นหาวิญญาณเหรอ
เดี๋ยว
อ๋อบ้านเราก็มี
ใช่ๆๆๆ
ลิ้นเลียวิญญาณ
โอเค
เราต้องไปบ้าน
เดี๋ยวเราจะรู้ว่า
บ้านหลังแรกผ่านไปแล้ว
ใครโกหก
วิ่งไปทางนู้นป่ะ
เรา
ไปหลังนู้นไหมไปหลังนู้นไหม
วิ่งไปฝั่งนู้นไหม
เออ
โอเคๆได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
รอให้มันเดินไปก่อน พวกนายตามฉันมานะพร้อม
ตามอยู่
3 2 1ไป
ไป
รอด้วย
เร็ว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 
ตรงนี้เปิดเข้าไปเปิดเข้าไปเปิดเข้าไป
เอามันหากุญแจเพื่อนต้องหากุญแจ
มันล็อกอ่ะ
เอาเอาเหรอ
เอ้า ปะโถมันล็อกอยู่
ไม่มีกุญแจ
บ้านนี้เข้าไม่ได้
งั้น ไปบ้านข้างๆก่อนบ้านข้างๆค่อยๆเดินเลาะใต้ถุนไปดูว่าบ้านหลังไหนเปิดได้บ้างพี่โม่
ขอใต้ถุนก่อน
โอเค
ดึบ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  โอ้ย ฉันเริ่มหลอนไอ้ลิ้นอันเมื่อกี้แล้วเนี่ย
โอ้โหลิ้นมันยาวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยหลังนี้เข้าได้หลังนี้เข้าได้
เฮ้ยนี่ หลังนี้เขาได้
ว้ายมันมามันเห็นฉัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ
เข้าแล้ว
้
เฮ้ยเขาเข้ามา
ฉัน ตรวจสอบได้ว่าบ้านหลังนี้จะต้องมีใครเข้าไปอุ๊ย
ไปแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยรูปปั้นมันชี้อีกแล้วอ่ะ
เอ๊ะ ใช่ คราวนี้มันชี้ตรงไปด้านหลังของปะการัง รู้สึกว่าภาพที่มีอยู่จะเป็นภาพของ
หงอคง
ซามูไร
สมุไร
ซามูไรผมบางชี้ฟู
ผมบาง
เอาจำง่ายๆได้ไหมอ่ะ
ซามูไรถือไม้ปัดฝุ่น
อ๋อเหรอ ซามูไรชุดแดงซามูไร
เออ
เดี๋ยว
ชุดแดงซามูไรชุดแดง
โอเคซามูไรชุดแดงถือไม้ปัดฝุ่นผมพลิ้วไสว
เออ
ฉันขอเรียกสั้นๆแล้วกันฉันจะเรียกมันว่าไรแดง
โอเค
<chuckles>
โอเค
ลายแดงที่ให้เป็นอาหารปลาใช่ไหม
แล้ว
ให้ปลากิน
ใช่
โอเคลายแดง ฮึบ ตอนนี้เจ้านั่นกำลังเดินวนไปอีกฝั่งหนึ่งเอ้ยไม่ๆๆมันเดินมาทาง
เว้ยเดินมาแล้ว
โอ้น่ากลัวมาก
นี้ เท่ากับว่าบ้านหลังนี้เมื่อกี้ทุกคนได้เช็คหรือเปล่าว่ามีกุญแจไหมอะ
เออลืมดูเลย
ไม่เห็นนะ
จะไม่เห็นนะ
ไม่เห็นไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
โอเค งั้น
บ้านไหนต่อตรงข้ามเหรอ
ต้องไปตรงข้ามครับผมว่าเราต้องไปตรงฝั่ง
ว่า
ตรงข้ามเราไปแล้วนี่
ตรงข้าม
ตรงข้ามคือที่เรามาไง
เอาเหรอ
ทำไม
เออ
อู้
โอ
ฉันรู้แล้ว
้
จำได้ไหมมันยังมีทางที่เป็นผีสองตัวตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นบ้านที่เข้าได้อยู่ ว้าย
อ๋อ
ว้าวว้าว
โอ้โห
โอ้
อุ้ย
แล้วระฆังนั้นช่วยอะไรได้เปล่า
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเอาใครเอา
อร่อย
สล็อตนายนายให้มันเดินไปก่อนได้ไหม
ได้ๆๆๆนี่ๆๆฉันเจอทาง วตรงนี้มีประตูอีกประตูหนึ่ง
แป๊บแป๊บแป๊บ
เข้า
เข้าได้
แป๊บแป๊บ
แล้ว
เฮ้ยมันตาม
ยูฮู อุ้ยโอ้ยพี่จุ๊บแจ๊
โอ้โห
จุ๊บแจ๊
อะไรกันน่ะ
หัวใจจะวาย
ขออภัยค่ะนายท่าน ฉันไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นเลยค่ะนายท่าน
อุ้ย โอ้โหตอนมัน
ฉันจะคัดลายมือความผิดที่ฉันทำทุก
กลิ่นน่ากลัว
อุ้ย
อย่างโอ้โห
หญิงคอยาว
ดูเหมือนว่าเธออยากให้เราช่วยอยากให้เราคัดลายมือและเราจะได้เห็นรูปภาพรูปที่3
ลายมืออะไรอ่ะ
นี่ไง ตรงนี้ เราต้องหยิบปากกา
อุ้ย
พี่กิตจะเป็นคนเขียน พี่กิตเอาเลย
รีบเขียนเลย
รีบเขียนก่อนที่ฉันจะมีน้ำโห
โอ้โหพี่ท่าน
นั่นแกคิดนะว่าแกเขียนตัวอักษรถูกนะ นายท่านบอกให้ฉันจดลายมือที่สวยงามไว้โอ้โหพี่กิตเป็นฉันฉันหลอนนะเนี่ย
ผมใช้สมา
<laughs>
โอ้
ธิอยู่
ย
เร็ว โอ
เร็วหน่อ้ยขอบคุณนะคะ
อ่ะ
ภาพมาแล้ว เป็นภาพของผู้หญิงสาวคอยาวที่กำลัง
เออ ไม่ยาว
ถือร่มอยู่
ผู้หญิงปกติถือร่ม
แต่ฉันว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับไอ้คอยาวนั่นแน่ๆ
รอ
อุ้ยแต่คอเขาเขียวมากเลยนะเนี่ยดูดิ
อุ้ยเดียว
อุ้ยน่ากลัว
ก็ มันคงช้ำอ่ะ
น่าจะตายมานานแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราวาดเสร็จแล้วเราได้รูปแล้วเราออกไปข้างนอกกัน
เออฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วมันหลอน เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ยักษ์หายไปไหนไม่รู้วะ
เฮ้ย เรามาทวนความจำกันหน่อยไหม
รูปแรกคือรูปไก่รูปที่สองซามูไรและรูปที่สามคือผู้
ไก่ ลายแดง
ลายแดงลายแดง
หญิงสาวถือร่ม
ล่ม
โอเค
จำไว้ไก่ลายแดงล่ม
โอเค
ไก่อะไรนะ
โอ้ย
เฮ้ยแล้วไอ้ยักษ์นั่นไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้แต่
เหมือนมันหายไปยังไงอย่างนั้นเลยอะตอนนี้สิ่งที่เราต้องหานะคะนั่นก็คือกุญแจนะพี่กิต
ไม่รู้ตอนผมเดินมาก็ไม่เจอนะ
ต้องหากุญแจให้ได้ก่อน
โอเค
ต้องมีบ้านสักบ้านหนึ่งแหละที่มีกุญแจแน่ๆ
เฮ้ยมาแล้วยักษ์มาแล้ว
เอ้ยมามามายักษ์มา
เฮ้ยเพื่อนมาดิเพื่อนมาดิ
เลียเข้าไปเลียเข้าไปโอ้โหยักษ์จอมเลีย
เจอทางเข้า เจอทางเข้าแล้ว
นี่เจอแล้วเจอแล้วทางเข้าไปกันเถอะ
ไหน ไหน
ฉันว่าประตูนี้ต้องมีกุญแจแน่หาให้ทั่วเลยนะ
ว้าว
โอ้โหเฮ้ยอะไรอะเทวดาแป้งเทวดากลับหัวอีกแล้ว
อุ้ย
นี่ มีรูปปั้น รูปปั้นพร้อมกับมือที่กำลังหักห้ามใจไม่ให้บอกคำใบ้ปริศนา ฉันว่าต้องมีอะไรอยู่ในตู้นี้แน่ๆ
เดี๋ยว
อุ้ย
อะไรอะอุ้ยมือ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
กุญแจ
กุญแจด้วย
โอ้ยตกใจเลยตกใจ
โอเคเอากุญแจมา อุ้ยตกใจจริง
โอ้
ตกใจ
แล้วรูปนี้มันคือรูปอะไรอะ
มันแค่บอก
ผู้หญิงที่กำลังชี้ไปอยู่
เขาแค่บอกว่าตรงกุญแจอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อุ้ยมันอยู่ตรงนี้เลยไอ้ยักษ์อ่ะ
ฉันได้กุญแจมาแล้ว
เอาไงดีเพื่อนไปกลับไปบ้านหลังสุดท้าย
ตัวมันใหญ่กว่าบ้านสองชั้นอีกนะ ตอนนี้เราต้องหลอกล่อยักษ์ไปเพื่อที่จะกลับไปที่เดิมพี่พลอย
เฮ้ยทุกคนทุกคน
ฮะ
ว่าไง
หลังนี้
โอเคโอเคฉันไปแล้วฉันไปแล้ววู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู
ไปด้วยไปด้วย
้
Let's go.
จะไปด้วย
ผมเข้าแล้วผมออกมาเลยอ่ะ
ฮึบ อุ้ย ฉันก็อยากออกเหมือนกันนะ
อุ้ย
เห็นทางซ้ายนั่นไหม
ทำไมเหรอ
บ้านหลังนี้ทางซ้าย นี่มันไอตาเดียวที่ ใช่ที่บอกทางกับเราหรือเปล่า
เฮ้ย เอ้ามันตายแล้วเหรอแมงวันขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยว
ตายแล้ว
เลย
แถวนี้ไม่มีของเลยแล้วรูปปั้นฝั่งนั้นน่ะมันมีชี้อะไรบ้างไหมอ้าว
ไม่มีอุ๊ยอะไร
คุณเจออะไรกัน
อู้
มันชี้
อีกแล้วเหรอ
และรูปปั้นต่อไป
ที่ไหน
นี่คือรูปปั้นต่อไป
อ๋อนี่ไงรูป
รูปเจ้าหญิงหิมะ
ผู้หญิงกับ
เจ้าหญิงทะเล
เด็กผู้หญิงกับเด็ก
เออเจ้าหญิงกับเด็ก
เจ้าหญิงกับเด็กงั้นเราขอทวนหน่อย รูปแรกเนี่ยคือเป็นไก่รูป
ไก่
ไก่
ที่สองเป็นซามูไร
ลายแดง
ชุดแดง
รูปที่สาม
ร่ม
จะเป็นร่ม
ผู้หญิงถือร่ม
ร่มกับผู้หญิงผู้หญิงคอยาวใช่ไหมแล้วรูปที่
อืม
อ่ะ
สี่
หญิงเด็ก
เจ้าหญิงกับเด็ก
รูปที่สี่เมื่อกี้คืออะไร
ขี่คอ
เจ้าหญิงกับเด็ก
รูปที่สี่ขี่คอและรูปที่ห้าคือผู้หญิงกับเด็กโอเค
ตกลงขี่คอนับเหรอ
ฉันว่าน่าจะนับนะเพราะว่าบ้านที่น่าจะมีกุญแจเนี่ยฉันว่าอาจจะเป็นประตูทางออกแล้วล่ะ
โอเค
งั้นปะไปบ้านประตูทางออกกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วทุกคนพร้อมนะ
ขายขายขาย
3 2 1 yes
ไปเร็ว เอ้ย
ไปแล้ว
อ่า
เอ๊ะเอ๊ะ นี่มัน
อะไรกัน
บ้านอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ฉันว่าที่นี่มันไม่น่าจะปลอดภัยแล้วอะอุ๊ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
<laughs> นายท่าน ฉันจะดูแลบ้านนี้อย่างดี
กลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
นี่มันน่าจะเป็น
อุ้ยเดี๋ยว
โอ้โหปากฉีก
ผีสาวปากฉีก
สาวละ
ปากฉีกปากฉีก
ไม่ใช่สาวไรหน้าเหรอ
ไม่รู้สิ
ไม่ใช่ ก็ด้วยอู้
ฉันขอดูหน้าเขาอ้ายโอเค
โอ้โห ฉีกไหม
ไร้หน้าและปากยาวด้วย
โอเคชัดเลย
มีทั้งสองอย่างผสมรวมกัน เอาล่ะตอนนี้
เฮ้ย
เราต้องพยายามหาทางหนีออกจากที่นี่ให้ได้
เฮ้ยทุกคน
เอาขึ้นไปชั้นสองแล้ว
บ้านนี้มีอีกชั้นหนึ่งนะข้างบนอ่ะ
จริงเหรอ
บ้านนี้มีสามชั้น
อุ้ย มีรูปภาพด้วย
เฮ้ยแต่รูปนี้เราไม่เจอนี่
รูปภาพของผู้หญิงที่เป่า
รูปนี้ไม่เจอห้ามจุดไฟห้ามจุดไฟมีที่
ไม่เจอ
อ๋อ
จุดไฟแต่
โอเคเฮ้ยมันลงมาชั้นสองแล้ว
ไม่เจอนะไม่เจอนะ
มีใครอยู่แถวๆปีกขวาของบ้านเราสินะ
ไอ้นี่ไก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 ่
เฮ้ยไก่จุดไฟเลยนะจุด
ไก่อันที่สองไก่อันที่สอง
ไก่มี่ไก่มี่จุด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 
ไก่จุดไก่จุดไก่จุด
ไก่อันแรกไก่อันแรกก็ได้ โหฉันจำไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ไก่ไรแดง
เรา
ฉัน
ไก่ไรแดง
ต้องหารูปและจุดเทียนตามที่เราเจอนะ
จดอยู่ไก่ไรแดง
มันมามันมา
คะเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วขึ้น
อ้า
ต้องเรียงไหมมันต้องเรียงรูปไหม
เออ อยู่ที่นี่กันอย่างนั้นเหรอ มาเล่นสนุกกันดีกว่านะ ถ้าเกิด
นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ทุกคน
ว่า
ทุกคน
เราจุดเทียนได้ครบแล้ว
ล่ม ล่ม ล่มอยู่ตรงนี้
โอเคโอเคโอเคฝั่งนู้นมีซามูไรอะ
จุดเลยไหม
ไม่ใช่คนละตัว
จุดแล้วจุดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่สมุไร
คนละตัวคนละตัว
แต่ไม่ใช่ซามูไรที่เราหาได้มันต้องเป็นซามูไรหัวสรวย
นี้นี่ ต้องไรแดง
นางไล่มา
อุ้ย
เรื่อย
โอเคโอเคไปหารูปซามูไร
ไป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 
อย่าตายนะ
ไปหารูปซามูไรด่วนเลย
ทุกคนอย่าตายนะ
ทำไมอะ
เริ่มตั้งแต่หน้าอุโมงค์นู่นเลย
โอ้ยเฮ้ยฉันเจอซามูไร ฉันเจอซามูไรแล้วอยู่ชั้นหนึ่ง
ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม
ใช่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 
มันลงมันอยู่ข้างล่างกับแป้งอยู่ข้างล่างกับแป้ง
นางอยู่ไหนนางอยู่ชั้นหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ฉันกำลังล่อมันอยู่ โอ้ my god เธอน่ากลัวมาก หน้าตาเหมือนเครียดแค้นอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้เราต้องค่อยๆค่อยๆขยับตัวไป
ฉันดูให้อยู่
ซามูไรเอ้ย
มันอยู่ชั้น 2
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ซามูไรหัวสลวยซามูไรหัวสลวยอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอเคเจอแล้วซามูไรหัวสลวยจุดไฟ เยี่ยม หารูปที่3เลย รูปเด็ก เด็กใช่ไหม
หญิงเด็กหญิงเด็ก
มันมาแล้วมาแล้ว
รูปที่สี่รูปสุดท้ายแล้วหญิงเด็ก
โอ้ฉันเจอแกอยู่ใต้บันไดสล็อต
อุ้ย
หญิงเด็ก
แล้ว
มีใครเจอหญิงเด็กหรือยัง
พี่ไม้มานี่
ยังไม่เจอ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 ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
พี่ไม้โดนไล่
พี่ไม้ระวังนะ ฉันจะลองขึ้นไปหาที่ชั้น3ดู ผู้หญิงอ๋อรูปที่3คือผู้หญิงถือร่มสินะ
ใช่ใช่
ใช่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 
ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
โอเคผู้หญิงถือร่มจุดเรียบร้อย
แล้วไอ้ซามูไรสองคนเอาด้วยแม่ที่เราเจออ่ะ
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย เราต้องเอาผู้หญิงเด็กก่อน โอ้ my god
เราลงล่างเราลงล่าง
โอเคลง
ลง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 หาทางลงหาทางลง
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วโอ้พี่ไหมฉันต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะนายจะเป็น
ทุกคน
เฮ้ยชาโม่ได้แล้วชา
หญิงเด็กไปตั้งแต่แรก
เรา
โม่อยู่
ได้ลูกแก้วเราได้ลูกแก้วเราได้ลูกแก้ว
อะไรนะพี่โมหยิบมาพวกเรารอที่ประตูทางออกเลย
แง่
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่โม่
ถ้าออกทางไหนอ่ะ
โอ้
โอ้
ไปไปไป
แล้วก็เอามากลับไว้เคเนี่ย
เคเดโอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน
รู้ไหมว่าการจะหาลูกแก้วนั้นมันยากขนาดไหน เอาเลยพี่โมส่งให้มันเลย
โอเค เอาไป เอาลูกแก้วไปโซนิโอ
คุย
โอ้
เย
โอ้ โห
้
เฮ้ยอะไรอะ
เนี่ย
แพ็กแมน
แฮกไหม
นี่ไงไอตัวนี้อีกแล้วนะมันจะมาหัวเราะเยาะพวกเรานะสิ
แต่มันดูมีความสุขนะ
นี่ เฮ้ยตอนนี้เราพูดกับมันได้ด้วย
เฮ้ย
<laughs> ฉันเฝ้ามองพวกนายอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันน่ะ มองพวกเราทำไมโรคจิตเหรอ
มีลูกกระตาเหรอ
โอ้โห ไอ้หนุ่มไร้เดียงสา รู้ไหมไอ้แก่เคเดโอนั่นน่ะมันก็โลภมากและมันก็ไม่สามารถละทิ้งความโลภนั้นได้หรอก เอาละเธอคงไม่เข้าใจสินะแต่ไม่ต้องเข้าใจหรอก เธอคงไม่เข้าใจสินะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเข้าใจเอง <laughs> แน่นอนและตาแกนั่นก็จะส่งพวกเธอไปที่เรืออย่างแน่นอน เรือเหรอ เรือของพวกเราสินะ
เย้ จะได้กลับบ้านแล้วก็ดี
เรามีเรือแล้ว
ว้าว
แสดงว่าเจ้านั่นก็ไม่ได้โกหกเราไปกันเถอะเราจะต้องไปหาทางขึ้นเรือ
ทางนี้เปล่า
ว่าแต่ อย่าบอกนะว่าต้องเดินเข้าซอกนี้ไปอะ
โอ้โหลืมมาก
โอ้เพลงมาเพื่อน
มืดเชีย
เสียงเพลงสุดอลังการ มันดูเหมือนจะเศร้าสร้อยก็ไม่เศร้า หลอนก็ไม่หลอน เฮ้ย
โอ้
นี่มันเหมือนอุโมงค์ใต้ น้ำยังไงอย่างนั้นเลยดูดิ
มีโทริเกตด้วย
มีทั้งปะการัง มีทั้งแสงไฟ แล้วก็มีทั้งลูกตา
อุ้ย
เหมือนเราอยู่ใต้บาดาลใต้ดินอ่ะ
อุ้ย ลูกตามองด้วยนะ
ฉันจับจ้องพวกนายอยู่ตลอดเวลา
ไม่ต้องมองฉันมากก็ได้นะ โถ่ย
อุ้ยน่ากลัว
เฮ้ย เรือ
เฮ้ย
นั่นเรือของใครอะ
มันใหญ่มาก
เรือ
เรือเราหรือเปล่า
เลยนะ
มีรถไหมโอ้ย
ใช่
แกจะได้ขึ้นเรืออย่างแน่นอน
แม่เจ้า
แค่จะบอกแค่นี้เองอะนะ
ต้องเปิดตัวอย่างอลังการเกินอะ
จะบอกทำไมก่อน